สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นะ เช้าวันนี้พอดีฝนตกนะ ฝนตกแต่เมื่อคืนตี 1 นะ ตี 1 ครึ่งนะ ตี 1 ครึ่งนะครับ นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่นี่เนี่ย ข้างหลังครับ นี่หม่องเตียงนี่นะ เตียงข้างหลังว่ายามใดฝนมันสิตกนะ ฝนมันสิตก มันครึ้มมาครึ้มมาแต่ 4 โมงแลงเลย บ่ตกจักเทื่อ นั่งเฝ้า นั่งมีแต่ลมมา ลม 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 ลมแบบอันนี้ แต่ก็บ่แฮงปานใด เย็นสบาย กำลังกินข้าวกันข้างนอกนะครับผม นะครับ บ่ได้ไปกินไกล แต่ว่าถ่ายฝนตกนั่นล่ะ ผมก็นอนเล่นอยู่นี่ตั้งแต่ 1 ทุ่ม จนฮอดตี 1 ครึ่งนะ ฝนตก ฝนตกก็ยังนอนอยู่นี่เลยนะ นอนแบบให้มันเย็นๆ รับอากาศเย็นๆ ฝนแรกนะ แต่บ่ได้ออกไปเล่นนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งสภาพแถวหน้าบ้านว่าฝนตกมันเป็นจั่งใดนะครับผม มาเก็บมาทะเมียนนะครับ นะ มอเตอร์ไซค์นะ ถ้าตกแฮงมอเตอร์ไซค์นี่ ทุกเทื่อมอเตอร์ไซค์คันนี้จะล้มนะครับผม แต่ดีจอดในหม่องอันนี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะ แต่จักรยานนะครับ ล้มนะ จักรยานล้มยังไม่เอาขึ้นนะ เดี๋ยวจะเก็บขึ้นนะ จักรยานนะครับผม มันก็ชุ่มฉ่ำนะ ทุกเทื่อก็จะหด ต้นตะไคร้ก็จะเหี่ยว ต้นนี้ก็ลมพัดนะครับ กระถางนะครับ น้ำหน้าบ้าน นี่จะเป็นเท่านี้ กะคุนี่เอาไว้ข้างนอกนี่ครับ จนเต็มก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นะครับ ตกแฮงพอส่ำหนึ่งนะครับผม รถจอดนะครับ ถ้าตกแฮงสุดเทื่อนี่ หน้าบ้านหม่องนี้นะครับ น้ำจะท่วมฮอดเครื่องแข่งนะครับ น้ำเครื่องแข่งนะ ท่วมเครื่องแข่ง แต่นี่ก็ซุ่มซ่ำซุ่มซื่นนะครับผม ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวก็ได้รับอานิสงส์นำนะครับ ตัวนี้เมืองนะครับผม นี่นะครับผม สภาพแต่ก็ซุ่มซื่นนะครับผม อ้าว ถือว่าโอเคนะครับผม นะ ฝากแค่นี้นะครับ ตะเว็นบ่ทันขึ้นครับผม ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นนะครับ นะ ส่งข่าวส่งข่าวกันเด้อครับเด้อ